คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลัก10ล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขเด่น 3 เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว 4 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 8 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 4 ก็จะได้เลขเด่น ปักหลัก10ล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 กันยายน ปี 67 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 1 กันยายน ปี 67 6บวก6เป็น12 12บวก9เป็น21 21บวก9เป็น30 30บวก9เป็น39 39บวก4เป็น43ก็จะได้เลขเด่น3เลขท้าย2ตัวล่างงวดที่16กันยายนปี67ออก37ก็เข้าเลข3นะครับเข้าปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง32ก็เข้าเลข3นะครับเข้าปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่4ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่1นี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก10ล่างงวดที่16พฤศจิกายนปี67ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายนปี67 0บวก4เป็น4 4บวก6เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก4เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่8บวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่15บวกด้วยแถวที่17และบวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย4ก็จะได้เลขเด่น ปักหลัก10ล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่16กันยายนปี67ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่1กันยายนปี67 9บวก3เป็น12 12บวก0เป็น12 12บวก8เป็น20 20บวก9เป็น29 29บวก4เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3เลขท้าย2ตัวล่างงวดที่16กันยายนปี67ออก37ก็เข้าเลข3นะครับเข้าปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวล่าง32ก็เข้าเลข3นะครับเข้าปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่4ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับ2ปักหลัก10ล่างงวดวันที่16พฤศจิกายนปี67ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายนปี67 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 5 เป็น 15 15 บวก 3 เป็น 18 18 บวก 3 เป็น 21 21 บวก 4 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระราชบัญญัติรถยนต์พรบนะครับ ราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง หรือรถ SUV หรือกระบะ 4 ประตูนะครับ รหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรย1นะครับ ที่มีป้ายทะเบียนสีขาว ตัวหนังสือสีดำ ปกติราคาจำหน่าย 645 บาท 21 สตางค์ วันนี้ผมมาเสนอลดพิเศษนะครับ อย่างกรณีบริษัทไอแคร์470 อันนี้ลดไป 170 นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีก 5 บริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ 2 ประตูนะครับ รถกระบะ 2 ประตู รหัสรย3 ทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ปกติจะราคา 967 บาท 28 สตางค์ วันนี้เสนอราคาพิเศษนะครับสำหรับ iCare ก็ 710 บาท ซึ่งลดไป 250 บาท อย่างกรณีบริษัท iCare 470 อันนี้ลดไป 170 นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีก 5 บริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ 2 ประตูนะครับ รถกระบะ 2 ประตูนะครับ ปกติราคา 1,182 บาท 35 สตางค์ วันนี้ก็สำหรับบริษัท iCare ก็ลดเหลือ 840 บาท ก็เหลือ 300 ลดไป 300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็อีก 5 บริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับเอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ PDF ทางไลน์นะครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับ กรณีที่ เพื่อนๆต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับ แต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง 30 บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน 7 วัน ก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับ ว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ในไลน์เพิ่มเพื่อนก็ @619hlvru นะครับ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 2739598 อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญาตประกันวินาศภัยของผมนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 9 และบวกด้วยแถวที่ 20 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่น ปักหลัก10ล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 กันยายนปี 67 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 กันยายนปี 67 9 บวก 9 เป็น 18 18 บวก 4 เป็น 22 22 บวก 4 เป็น 26 26 บวก 4 เป็น 30 30 บวก 3 เป็น 33 ก็จะได้เลขเด่น 3 เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดที่ 16 กันยายนปี 67 ออก 37 ก็เข้าเลข 3 นะครับ เข้าปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวล่าง 32 ก็เข้าเลข 3 นะครับ เข้าปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 4 ติดต่อกัน เอามาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก10ล่าง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 67 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 2 เป็น 14 14 บวก 2 เป็น 16 16 บวก 3 เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขเด็ดเลขดับปักหลัก10ล่าง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ